ว่าตายแล้ว ดูสิ เข้าไปยังไงครับเนี่ย เออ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  เข้าไปยังไงเนาะ ลงได้ไหมนี่ ใส่สวยๆครับ โอ้ โคลนอย่างลึกอะ โอ้โห โอ้จะพามุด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 จะพึ่ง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  ใจเย็นนะหนู ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ย มาโอ้ จะหลุดด้วยครับ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เข้าเงี้ยงเดียว เข้าเงี้ยงเดียวเข้าเงี้ยงเดียว อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้ยเอายากครับ ว้าย โอ้ ครับโลกว่านะครับ ตัวโลกว่าครับ ไซส์สวยๆเดี๋ยว โอ้ นี่ครับ เกือบไม่ได้ตัว <laughs> นู่นครับตีเข้าไปมันไปติดอยู่กับไม้ครับ ครับไซโลครับ กัดกบยาง AON ครับเต็มปากเลยครับ นี่ครับกลืนลงคอไปเลยครับ กบยาง AON สีขาวครับตัวทดลองครับ